อาจมีความเชื่อมโยงกับวิดีโอเกมและโซเชียลมีเดีย การศึกษาของดรมาคีนะครับยังค้นพบว่าวิดีโอเกมมักถูกพูดถึงว่าเป็นสาเหตุที่อาจนำไปสู่การกราดยิงได้บ่อยครั้งขึ้น เมื่อผู้ก่อการกราดยิงครั้งล่าสุดเป็นคนผิวขาว โอเค ตามที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้เราจะมาตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับปืนกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆถามว่ามันเกี่ยวข้องกับ เรื่องเหตุการณ์เสียชีวิตของคุณชาลีไหมก็เอาตรงๆไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ลอบยิงคุณcharliekirk 1 วันนะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อน คือความหมายคือไม่ได้แปลว่าเกิดการลอบยิงแล้วอะไรแล้ว แล้วก็เลยมีการมาพูดเรื่องราวเรื่องนี้กันนะครับ แต่ถามว่ามันก็เกี่ยวทางอ้อมไหม มันก็เกี่ยว เพราะมันเกี่ยวข้องกับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน เหตุกราดยิงใดๆนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณ Robert F. Kennedy Jr. นะครับ ใครติดตามการเมืองของสหรัฐอเมริกามาจะคุ้นชื่อแน่นอน เขาได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอเกมและอาวุธปืนนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์แบบที่ผมกล่าวไปนั่นคือคุณ Robert F. Kennedy Jr. นะครับได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิดีโอเกมและการเชื่อมโยงกับเหตุกราดยิงในอเมริกา ย้อนไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้ลาออกนะครับโอ้โหก็คือ เขาอยากให้ตาโรเบิร์ตลาออกแล้วเนี่ยผมพอเข้าใจนะว่าไม่ค่อยแปลกใจจากตรรกะแค่เรื่องสั้นๆเล็กๆที่เราเพิ่งจะรู้จักกันไม่กี่วันผมก็รู้สึกได้ว่าทำไมเขาถึงอยากให้ลาออกนะคุณเคนเนดีจูเนียร์และคณะกรรมการ Make America Healthy Again นะครับได้จัดงานนาน1ชั่วโมงนะครับเป็นงานน่าจะเป็นแบบ feeling แบบปราศัยพูดอะไรแบบนี้นะเพื่อหารือเกี่ยวกับรายงานของคณะกรรมการเกี่ยวกับสุขภาพเด็กในระหว่างที่กำลังจัดงานนะครับก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของการกราดยิงขึ้นมานะครับแล้วคุณเคนเนดีก็ได้บอกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีจำนวนปืนที่ใกล้เคียงกับอเมริกาของเราเลยนะครับแต่ว่าเหตุกราดยิงครั้งสุดท้ายของสวิตเซอร์แลนด์เกิดขึ้นเมื่อ 23 ปีที่แล้วก็คือเฮ้ยอาวุธปืนน่ะมันไม่ใช่ประเด็นเขาจะบอกอย่างนี้คือเรามีปืนเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะแต่สวิตเซอร์แลนด์สามารถควบคุมได้แล้วก็เกิดเหตุกราดยิงเนี่ยครั้งสุดท้ายตั้ง 23 ปีแล้ว ในขณะที่อเมริกาเนี่ยเรียกว่าเกิดขึ้นถี่มากๆเดี๋ยวเขาจะมีพูดถึงด้วยนะครับคุณเคนเนดีในวัย 71 ปีนะครับก็ได้กล่าวต่อไปว่าเราเจอเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยทุกๆ 23 ชั่วโมงเลยสำหรับอเมริกาแปลว่าตีง่ายๆ 24 ชั่วโมงแหละลุงจะมา 23 ให้มันยากทำไมคุณเคนเนดีจูเนียร์อายุ 71 แล้วทำไมไม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานไอ้เหี้ยกูงงมากแก่มากแล้วนะเพื่อนๆนะเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นทุกๆ 1 วันเอาง่ายๆ 24 ชั่วโมงแปลว่าทุกๆ 1 วันก็จะมีเหตุการณ์ยิงมีหลายๆสิ่งเกิดขึ้นในช่วงปี 1990 ที่สามารถอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้เขาเสริมต่อว่าประการหนึ่งคือการพึ่งพายาจิตเวชอาจมีความเชื่อมโยงกับวิดีโอเกมและโซเชียลมีเดีย อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งก็คือคุณ Kennedy Jr. นะครับเขาก็อ้างอิงถึงว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับจิตเวชการใช้ยาใดๆก็ มีผลประมาณว่าคนที่กราดยิงแน่นอนสภาพจิตใจต้องไม่ปกติซึ่งอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะคนดีๆก็คงไม่ควงปืนไปยิงคนอื่นเล่นนึกออกปะ แน่นอนความกดดันในชีวิตสภาพจิตใจอะไรก็ตามที่ทำให้เขาเลือกทางออกแบบนั้น ทางคุณเคนเนดีก็บอกว่านั่นแหละมันเกี่ยวกับการใช้ยาด้วยหรือเปล่าหรืออะไรใดๆนะครับอันนี้ไม่ได้สรุปนะแต่ว่าเหมือนเขาพูดเพื่อจะแบบเป็นการสันนิษฐานการตั้งข้อสงสัยเรียกง่ายๆแบบนี้นะและเขาก็เสริมด้วยว่าเฮ้ยอาจจะมีความเชื่อมโยงกับวิดีโอเกมและการเล่นหรือการติดโซเชียลมีเดียหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับคุณเคดี้ยังสรุปโดยสังเกตว่า NIH เนี่ยก็เป็นหน่วยเกี่ยวกับสาธารณสุขอะประมาณนั้นของเขานะกำลังเริ่มที่จะศึกษานะครับแล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงของการใช้ยาเกินขนาดตั้งแต่เด็กๆและการใช้ความรุนแรงเหล่านี้นะครับก็เขากำลังหาความจริงว่าเฮ้ยมันน่าจะมีปัจจัยอะไรที่เราควบคุมได้ก็เหมือนที่เขาตั้งข้อสังเกตตอนต้นว่าที่สวิตเซอร์แลนด์มีอาวุธปืนเท่าเรายังไม่มีปัญหานี้เลยนะครับแล้วก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นเป้าสายตาเขาที่เขาคิดก็คือ1คือการใช้ยาเกินขนาดการที่แบบเด็กๆเดี๋ยวนี้คือการใช้ยามันต้องมีเหตุต้นเหตุมาก่อนต้นเหตุก็เขาคงจะพูดต่ออีกว่าเนี่ยมาจากการเล่นเกมหรือเปล่าติดโซเชียลมีเดียต่างๆหรือเปล่าหรือเป็น โรคซึมเศร้าโรคเฉพาะตัวโรคอะไรก็ตามที่มันเกิดในยุคนี้ยุคนี้เด็กๆเป็นโรคแปลกๆเร็วขึ้นเยอะมากอันนี้ผมยืนยันว่าเรื่องจริงนะจริงๆนะโรงพยาบาลผมเข้าออกบ่อยก็จะสัมผัสได้ถึงเด็กๆที่เป็นโรคแบบแปลกๆตั้งแต่เด็กเยอะมากแล้วก็เทคยาตั้งแต่แรกเกิดก็มีหรือเทคยาตั้งแต่ประถมมัธยมมีจริงทีนี้คุณเคนเนดีเขาก็บอกว่ามันจะเป็นผลตรงนั้นหรือเปล่าที่นำพาไปสู่คนที่ กระทำสิ่งเหล่านี้โดยการกราดยิงใดๆแล้วก็ตั้งเป้าไปที่การใช้โซเชียลมีเดียรวมถึงวิดีโอเกมด้วยนะครับนักการเมืองอเมริกันและนักเคลื่อนไหวต่อต้านวิดีโอเกมพยายามที่จะนำเสนอวิดีโอเกมเป็นสาเหตุของความรุนแรงด้วยอาวุธปืนมานานหลายทศวรรษแล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญได้ยืนกรานว่าไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างวิดีโอเกมและเหตุกราดยิงใดๆก็คือ fact หลังจากอาจจะแบบจับ ผู้ร้ายได้อะไรได้แล้วก็มีการตรวจสอบอะไรแล้วมันไม่สามารถหาความเชื่อมโยงได้ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่รู้ได้ยังไงวะมันอาจจะชอบเล่น GTA ก็ได้ยกตัวอย่าง GTA นะเพราะว่า GTA เนี่ยแม่งเป็นถังขยะเป็นเหมือนกระโถนของทุกๆคดีเอะอะไรไอ้เหี้ย GTA ไว้ก่อนเขาอาจจะแอบเล่นเกมอะไรอยู่ที่บ้านแล้วก็มีผลซึ่งอาจจะเป็นแค่1ใน100หรือ1ใน10เหตุผลที่เขาไปกระทำแต่ก็อาจจะมีเกมเกี่ยวไงพี่รู้ได้ไงว่าไม่เกี่ยวคือมันมีการตรวจสอบได้น้องมันสามารถตรวจสอบได้นะเพื่อนๆจากการใช้ ตรวจสอบทางสภาพจิตคือคุณหมอเขาตรวจเช็คได้ว่าเหตุตรงนั้นตรงนี้คือโดนจับแล้วถ้า ไม่โดนจับโดนวิสามัญอันนี้เราทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ตรวจสอบประวัติใช่ไหมแต่ถ้าโดนจับแล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะตรวจสอบแบบสอบเยอะจนรู้ว่ามัน ปมอะไรเกิดอะไรขึ้นซึ่งเกือบส่วนใหญ่เลยก็คือจะเป็นเรื่องของปัญหาชีวิตปมการเมืองใดๆนะเป็นเรื่องในซะส่วนใหญ่นะครับในปี 2019 สมาคมจิตวิทยาอเมริกาหรือว่า American Psychological Association ได้ตีพิมพ์รายงานของ Patrick Markey ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยานะครับซึ่งอธิบายว่าวิดีโอเกมเป็นประเด็นร้อนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดเหตุกราดยิงการศึกษาของดร.มาคีนะครับยังค้นพบว่าวิดีโอเกมมักถูกพูดถึงว่าเป็นสาเหตุที่อาจนำไปสู่การกราดยิงได้บ่อยครั้งขึ้นเมื่อผู้ก่อการกราดยิงครั้งล่าสุดเป็นคนผิวขาว นี่คือสิ่งที่ดร.มาคีแชร์ให้พวกเราฟังว่า วิดีโอเกมอ่ะเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกเป็นเหมือนแพะเสมอในการที่เกิดเหตุกราดยิงและจะถูกตีความว่าเกี่ยวข้องกับวิดีโอเกมเสมอเพราะว่าเพื่อเบี่ยงเบนไม่ให้นึกถึงประเด็นหรือไปจับประเด็นอื่นว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นสมมติ ว่าเล่านิทานว่าสมมติมีประเทศหนึ่ง ระบบการเมืองเหี้ยมากแล้วก็ผู้ใหญ่หรือคนมีสีมีอำนาจอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรังแกประชาชนจนประชาชนทนไม่ไหวควักปืนมากราดยิงอะไรก็ว่าไปสมมตินะ สิ่งที่ถูกตีความถ้าโยนให้วิดีโอเกมมันจะง่ายเพราะว่าอะไรเราจะได้เบี่ยงเบนเรื่องจริงๆว่ามันเกิดคอร์รัปชันมันเกิดการใช้อำนาจผิดสัดส่วนใดๆง่ายกว่านึกภาพออกปะ และที่สำคัญอันนี้แปลกดีเหมือนกันผมก็เพิ่งจะอ่านเจอว่าเอ้ยมันมีความเป็นไปได้ด้วยว่าถ้าคนที่ยิงอ่ะเป็นผิวขาว จะชอบถูกโยงเข้ากับวิดีโอเกมเหมือน norm หรือว่าการ bias ของทางข่าวอเมริกาจะชอบมองว่าอะไรไม่ดีหรือว่าเหตุการณ์เหล่านี้รวมถึงเกมเมอร์นึกถึงเกมเมอร์ก็คือคนผิวขาวอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะอันนี้ก็ได้มุมมองใหม่ๆจากดร.มาคีนะแต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าอันนี้เป็นมุมมองของดร.คืออาจจะไม่ใช่ fact ก็ได้นึกออกปะดังนั้นนะครับการเปรียบเทียบระหว่างอัตราค่าอาวุธปืนของสวิตเซอร์แลนด์กับของอเมริกาที่คุณเคนเนดีจูเนียร์นะครับได้ยกประเด็นขึ้นมาเปรียบเทียบนั้นประชาชนราว3ใน10คนทั้งในสวิตเซอร์แลนด์และอเมริกามีอาวุธปืนเป็นของตนเองนะครับ3ใน10ก็คือ 30% ของประชากรมีอาวุธปืนเป็นของตนเองนะครับและสวิตเซอร์แลนด์มีอัตราการก่ออาชญากรรมที่เกี่ยวกับอาวุธปืนต่ำมากอีกด้วยนะครับด้วยเหตุผลนี้นักเคลื่อนไหวสนับสนุนอาวุธปืนจึงมักจะชี้ให้เห็นถึงสวิตเซอร์แลนด์ว่าเป็นหนทางในการหักล้างแนวคิดที่ว่าการเผยแพร่ของอาวุธปืนนำไปสู่ความรุนแรงครั้งใหญ่คือประมาณว่าทุกครั้งเลยที่คุยเรื่องนี้ขึ้นมานะครับคนที่เขาอยากจะให้กฎหมายอาวุธปืนผ่านเนี่ยก็จะยกตัวอย่างสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมาแล้วก็พยายามจะบอกว่านี่ไงสวิตเซอร์แลนด์เขาก็มีปืนเยอะนะมี 30% ของทั้งประชากรของประเทศ ครอบครองอาวุธปืนก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยยกตัวอย่างแต่คือเอาตรงๆคือผมจะบอกว่าเรื่องนี้บ้านเราก็ชอบใช้หลายๆประเทศก็ชอบใช้คืออ้างประเทศอื่นว่าอันนี้มีอย่างนั้นก็ได้มีอย่างนี้ก็ได้ บางทีบริบทไม่เหมือนกันเอาไอเดียมาได้เอาความเจริญมาได้เอาวิสัยทัศน์ต่างๆของผู้นำมาใช้ได้แต่ว่า ผมไม่เชื่อว่าจะไม่ต้องปรับเลยยกมาเลย 100% ไม่ได้นึกภาพง่ายๆเหมือนสมมุติว่า อ่ะประเทศญี่ปุ่นมีหนัง AV นึกออกไหมแล้วอยู่ดีบ้านเราก็เปิดบ้างถูกต้องผมว่าก็อาจจะเละมันก็ต้องแบบมันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นอ่ะมันไม่ใช่เอาโมเดลเดียวกันมาก๊อปมาแบบเปิดขยายสาขาเลยหรือ ที่เป็นประเด็นล่าสุดคืออะไรคาสิโนเห็นไหมมันก็มีประเทศที่มีคาสิโนอย่างอเมริกานี่ก็มีเป็นโซน ที่เป็นโซนที่คาสิโนถูกต้องถามว่าอย่างบ้านเราพอเปิดตู้มเนี่ยกูก็ว่าเละไอ้เหี้ยเพราะอะไร คนเนี่ยแม่งมึงเชื่อได้ไงว่ามันจะโปร่งใสเพราะขนาดไม่มีคาสิโนมึงยังคอร์รัปชันขี้โกงกันเลย <laughs> มีคาสิโนนี่แม่งชิบหายวายป่วงหมด นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าโมเดลที่ดีหรือเจริญในประเทศที่ดีแล้วเรายกมาแล้วทำได้เหมือนกันหมดมันต้องมีหลายปัจจัยกว่านั้นแล้วก็มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องจัดการให้มันถูกต้องนะเพราะฉะนั้นนะครับข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนำไปสู่การวิจัยที่สำคัญเพื่อศึกษาว่าเหตุใดอัตราการก่ออาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนของสวิตเซอร์แลนด์ถึงต่ำกว่าอเมริกาผลการศึกษาที่ตีพิมพ์โดย Science Direct ในเดือนสิงหาคมปี 2024 ชี้ให้เห็นถึงปัจจัยหลายประการที่อาจอธิบายว่าความแตกต่างของอัตราการก่ออาชญากรรมของทั้งสองประเทศได้ยกตัวอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์มีอุปสรรคในการครอบครองอาวุธปืนที่เข้มงวดกว่านั่นเองนะครับมีเหมือนกันครอบครองได้เยอะเหมือนกันแต่ทางสวิสเขาเข้มงวดกว่านะครับและมีเพียงอดีตทหารในสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นที่ได้รับการอนุญาตในการเก็บปืนไว้ในบ้าน ความหมายคือคุณจะอ้างว่ามีปืนเยอะ 30% เหมือนกับอเมริกาก็ตามแต่ 30% นั้นเป็นคนที่มีคุณภาพพอที่จะพก เป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกฝึกมาอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า อเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าปืนกฎหมายถูกต้องเนี่ย เขาคงหมายถึงแบบ ชาวบ้านก็ซื้อมาติดบ้านได้นั่นคือแปลว่า บุคคลที่ครอบครองอาวุธนั้นๆไม่ได้มีคุณภาพเท่ากับของสวิตเซอร์แลนด์ไงนึกออกไหม และสุดท้ายนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็สามารถเข้าถึงยาจิตเวชวิดีโอเกมและโซเชียลมีเดียได้แบบไม่มีการปิดกั้นอีกด้วยนะครับก็คือเขาให้อิสระด้วยซึ่งอันนี้ไม่ได้มีการทำคอลัมน์เขียนเรื่องนี้ต่อแต่ถามใจผมก็รู้เลยว่า ปัจจัยก็จะต่างกันเหมือนกับเรื่องปืนเหมือนกันไม่ว่าจะจิตเวชยาจิตเวชวิดีโอเกมหรือโซเชียลมีเดียต่างๆผมเชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เขาก็มีการควบคุมที่เข้มงวดแล้วก็ครอบคลุมกว่า หลักการมันง่ายมากเลยคือจริงๆอ่ะไม่ต้องพูดถึงอเมริกาบ้านเราก็ได้ยินกันมาเยอะว่าเอะอะอะไรก็โทษเกมใช่ไหม สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาผมบางผมหลุดร่วงง่ายนะครับผมอยู่กับ Nutrio Plus นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแชมพูและแบบเซรั่มนะครับผลิตภัณฑ์ของ Nutrio Plus นะครับจะช่วยทำให้ผมเงางามมี volume นะครับและที่สำคัญคือมีสารสกัดที่ช่วยลดฮอร์โมน DHT ที่มีผลทำให้โอกาสของการหลุดร่วงของผมนั้นมากขึ้นนะครับและสำหรับใครที่พลาดโปร 9.9 ไปเรายังมีโปรเด็ด Mid Month โชค 2 ชั้นโค้ด 2 ต่อกันเลยนะครับสำหรับต่อแรกนะครับโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดจาก Shopee นะครับลดสูงสุดถึง 20% รวมถึงโค้ดส่งฟรีด้วยนะครับและต่อที่ 2 นะครับใส่โค้ด Nuti TC09A นะครับรับส่วนลดทันที 25 บาทเมื่อซื้อครบ 500 บาท สินค้าดีๆอย่าง Nutrio Plus นะครับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมถามผมเลยนะในฐานะที่เล่นเกมมาทั้งชีวิตจนปัจจุบันอายุ 30 กว่าเนี่ย ถามว่าการเล่นเกมเน้นเกมยิงเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันคือการเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนบ้านเราก็มีเหตุยิงกัน หรือกราดยิงหรือจริงๆไม่ต้องกราดอ่ะคือผัวเมียยิงกันวัยรุ่นยิงกันอะไรทะเลาะวิวาทอะไรมันก็มีเยอะแยะนะครับส่วนมากเท่าที่ผมเห็นนะคือเรื่องเงินเรื่องผัวเมียแล้วก็เมาทะเลาะกันหลักๆเลยคุณไปดูได้สถิติขับรถปาดกันทะเลาะกันเมาร้านเหล้าคู่อริก็คือเมาแหละทะเลาะกันคือการสามอันเนี้ยก็คือทะเลาะถูกปะอ่ะชู้สาว เรื่องเงิน มีอยู่แค่นี้ จริงๆไม่ยังมีอะไรเกี่ยวกับเกมเลยนะ ถามว่าเดี๋ยวนี้เกม shooter มีเยอะแยะเลยมึงเคยสักครั้งไหมที่มึงเล่นเล่นอยู่แล้วอยากจะลุกออกไปคว้าปืนยิงคนจริงอ่ะผมไม่เคยเลยนะเพราะรู้สึกว่าของจริงแม่งคงน่ากลัวแล้วคงจะยากเพราะว่ากูยิงในเกมกูยังไม่เก่งเลยยังยากเลยโป๊ะโป๊ะตายเลยทุกวันนี้เล่น Rainbow Six เนี่ย ขยับพลาดเลยโป๊ะตายเลยของจริงกูไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยกูกลัวตายง่ายเหลือเกินเพราะฉะนั้นผมก็เป็นอีกเสียงที่ยืนยันนะว่าวิดีโอเกมแม่งไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าจะเกี่ยวนะมันน่าจะเกี่ยวในเรื่องของการทำให้อารมณ์ร้อนขึ้นอันนี้เกี่ยว อันนี้โคตรแฟร์เลยผมพูดไปแฟร์เลยในฐานะเด็กติดเกมคนหนึ่งผมไม่เชื่อว่าการเล่นเกมจะนำพาไปสู่คุณอยากควงปืนออกไปยิงคนอ่ะ ผมไม่เห็นหนทางนั้นเลยนะแต่ที่เกิดขึ้นแน่ๆคือหนึ่งเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวเปลี่ยนไปแน่นอนเกิดความอารมณ์ร้อนหงุดหงิดแน่เล่นเกมแพ้หัวร้อนเรื่องจริงนะสัมผัสมากับตัวแล้วก็คนใกล้ตัว รวมถึงฟังมาจากหลายสื่อคุณสำรวจตัวเองก็ได้หลายๆครั้งถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กบางคนแม่งไม่เอาเกม PVP อีกเลยนะ เกมหัวร้อนแบบเลิกเลยแบบผมชอบคำหนึ่งมากเมื่อวานไลฟ์สดแล้วคุยกับน้องๆก็คือมันเป็น feeling แบบพอเราได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วเรารู้เลยว่าเราเกลียดตัวเองอ่ะมันเป็นอารมณ์แบบเกลียดตัวเองว่าทำไมตอนนั้นกูแม่งเป็นอย่างนั้นวะทำไมกูต้องหัวร้อนกับแบบแรงตกเกมแพ้อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเพื่อนเล่นไม่ถูกใจทีมกากอะไรเงี้ย ทำไมเราเป็นอย่างนั้นวะแล้วพอโตมาเรื่อยๆเราก็จะ หนีไปเล่นเกมเนื้อเรื่องเกม PVE บ้างเกมฟาร์ม grinding อะไรเงี้ยมันก็ทำให้จิตใจมันผ่อนคลายขึ้นแล้วเราก็ได้เราก็ได้สัมผัสมิติอื่นๆของวิดีโอเกมอ่ะ ผมถึงบอกว่ามันไม่ทำให้มึงออกไปกราดยิงใครได้หรอกแต่ว่า ถ้ามันเป็นเกมที่มันเครียดแล้วมันมีเดิมพันอะไรมากๆแบบส่วนมากก็คือการไต่แรงอะนะ มันจะทำให้สภาพอารมณ์ของคุณหม่นหมองแน่ที่เราเรียกกันว่าหัวร้อนเกมหมาแหละมีโอกาสที่ทะเลาะกับเมียได้ทะเลาะกับคนในบ้านได้อารมณ์เสียเพราะฉะนั้นก็ผมว่าห่างๆเกมเหล่านี้บ้างก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ถึงขั้นแบบ จะไปเป็นนักกีฬา e-sport เป็นอาชีพอ่ะ ก็ห่างๆบ้างเล่นมีเกมเยอะแยะที่ให้ความบันเทิงสุดท้ายวิดีโอเกมมันถูกสร้างมาเพื่อให้ความบันเทิงนะครับ ให้ความพักผ่อนในช่วงเวลาที่คุณเล่น บางคนก็อาจจะมองไม่ได้มองเป็นการพักผ่อนอ่ะก็เหมือนผมไม่ได้มองการไปออกไปเที่ยวเป็นการพักผ่อนอ่ะ ผมสมมติการออกไปเที่ยวนอกบ้านไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาเที่ยวอะไรอ่ะผมไม่รู้สึกเป็นการพักผ่อนเลยเว้ยรู้สึกเหมือนไปแล้วสนุกเฉยๆแล้วก็เหนื่อยเพิ่ม อยากไปไหมอยากแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการพักผ่อนอะมุมมองผมรู้สึกว่าไปเสียเงินไปสนุกไปใช้พลังงานอะ แล้วก็กลับมาก็เหนื่อยเงินหมดด้วยนึกออกไหมแต่ไม่ใช่ไม่ดีอันนี้มุมมองผม ผมก็เชื่อว่ามีบางคนมองเหมือนกันว่าการดูหนังดูซีรีส์การเล่นเกมแบบที่ผมชอบผมรักอ่ะมันก็ไม่ใช่การพักผ่อน เล่นเกมเสียเวลาด้วยเหนื่อยด้วย ดูหนังเงี้ยโหเหี้ยนั่งดูเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสียเวลามันแล้วแต่คนอ่ะมันแล้วแต่จริตใครจริตมันอ่ะนะแต่ในช่องของผมเราพูดถึงการเล่นเกมอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นคำอวยพรที่ผมจะให้ทุกคลิปแล้วก็คลิปนี้ก็เช่นกันก็คือขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็หาเกมที่คุณรักใช้เวลาอยู่กับมันและอย่าลืมแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักและครอบครัวของคุณด้วย รักษาสุขภาพกันมากๆนะครับแล้วก็สนับสนุนผมง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับหรือว่าเจอกันใหม่ EP ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม